สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาไทยระดับชั้นป.2 นะคะ เด็กๆนะคะไปหยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรมาเลยค่ะ เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันค่ะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า การตั้งคำถามและการตอบคำถามค่ะ เอ๊ะทำไมเราต้องเรียนเรื่องการตั้งคำถามแล้วก็การตอบคำถามด้วยนะคะ เพราะในชีวิตประจำวันนะคะที่เราได้ไปดูได้ฟังหรือว่าได้เห็นได้อ่านสิ่งต่างๆรอบตัวของเรานะคะ บางทีเราอาจจะยังไม่เข้าใจค่ะ หรือว่าเราอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เราก็เลยตั้งคำถามนี้ขึ้นมาค่ะ วิธีการตั้งคำถามก็มีวิธีที่จะต้องฝึกฝนตัวเองเหมือนกันนะคะ ให้เราตั้งคำถามให้ถูกเพื่อที่จะได้คำตอบที่เราอยากจะได้คำตอบนั้นที่แท้จริงค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูจะเล่าให้ฟัง คุณครูก็ไปติดต่อหน่วยงานหนึ่งค่ะ เขาก็ถามคุณครูว่ามาจากไหน คุณครูก็ตกใจค่ะ คุณครูก็บอกเขาไปว่ามาจากบ้านค่ะ เขาบอกไม่ใช่ เขาไม่ได้อยากรู้ว่าคุณครูมาจากไหนนะคะ มาจากไหน ครูก็อาจจะตอบว่ามาจากห้องน้ำค่ะ คุณครูไปห้องน้ำมาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ต้องการรู้ว่าคุณครูมาจากไหนเป็นที่บ้านหรือว่าที่ห้องน้ำนะคะ แต่เขาอยากจะรู้ว่าคุณครูมาจากไหนที่เป็นจังหวัดนะคะ ว่าเป็นจังหวัดที่สุ่มเสี่ยงต่อการมี ติดเชื้อของโรคระบาดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคนที่ถามจะถามครูนะคะ ก็ต้องใช้คำถามให้ถูกต้อง ถามว่า ขอโทษนะครับ ได้เดินทางมาจากจังหวัดที่เสี่ยงที่มีโรคระบาดหรือเปล่าครับ ไม่ได้เดินทางมาจากจังหวัดที่มีโรคระบาดค่ะ แต่เดินทางมาจากบ้านและบ้านของคุณครูก็อยู่ที่กรุงเทพนี่เอง เราจะได้คำตอบที่ตรงมากกว่านะคะ ตรงความต้องการกับเรามากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมาดูวิธีการตั้งคำถามและการตอบคำถามกันค่ะ การตั้งคำถามคืออะไรนะคะ การตั้งคำถามก็คือการพูดหรือว่าการเขียนสิ่งที่เราต้องการจะรู้ค่ะ หรือว่าสิ่งที่เราสงสัยอยู่นะคะ จากเรื่องที่เราได้ดูได้ฟังหรือว่าได้อ่านมาค่ะ โดยใช้รูปแบบของประโยคคำถามค่ะ ถามด้วยประโยคคำถามเป็นยังไงนะคะ ประโยคคำถามก็คือประโยคที่มีใจความที่เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ ประโยคคำถามเนี่ยจะอยู่ต้นประโยคหรือว่าอยู่ท้ายประโยคก็ได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถสังเกตคำต่างๆได้ดังต่อไปนี้ เช่น ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร หรือไม่ เท่าใด เพราะเหตุใดค่ะ คุณครูนะคะอาจจะเอาประโยคคำถามอันนี้นะคะไว้ที่ต้นประโยคเลยเช่น ใครจะไปห้องน้ำกับคุณครูบ้างคะเด็กๆก็อาจจะบอกผมครับหนูค่ะอะไรอย่างนี้นะคะใครจะให้คุณครูพาไปเข้าห้องน้ำบ้างคะแบบนี้นะคะเด็กๆก็สามารถตอบได้เลยถามตั้งแต่แรกหรือว่าเอาไว้ท้ายประโยคเลยก็ได้นะคะอย่างเช่น เงาะกิโลละเท่าไหร่คะถามแม่ค้านะคะเงาะกิโลละเท่าไหร่คะแบบนี้ก็ได้เป็นประโยคคำถามนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการตั้งคำถามก็คือการใช้รูปแบบประโยคที่เป็นประโยคคำถามนั่นแหละเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าประโยคคำถามเป็นแบบไหนนะคะ เราก็จะมารู้จักเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยค่ะประโยคคำถามนะคะมี2ลักษณะก็คือ ประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบรับหรือปฏิเสธ กับประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบที่เป็นเนื้อความใหม่ค่ะหมายความว่ายังไงนะคะประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบรับหรือปฏิเสธเช่น เธอกินขนมไหมกินไม่กินนะคะเธอไปกับฉันไหมไปไม่ไป เธอชอบสีชมพูไหมชอบไม่ชอบ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะเป็นคำตอบที่ต้องการเนื้อความใหม่นะคะก็จะถามว่าเธอชอบสีอะไรเราก็ตอบเลยว่าชอบสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเขียว เธออายุเท่าไหร่เราก็ตอบเลยว่า7ขวบ8ขวบหรือ9ขวบแบบนี้นะคะตอบเป็นประโยคใหม่เนื้อความใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ2ลักษณะเนี่ยนะคะก็จะเรียกแตกต่างกัน ประโยคอันนี้เขาเรียกประโยคปลายปิดค่ะประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบรับหรือปฏิเสธเขาเรียกว่าประโยคปลายปิดนะคะ คุณครูขออนุญาตเขียนว่าปิดนะส่วนประโยคที่ต้องการคำตอบเป็นเนื้อความใหม่เขาเรียกว่าประโยคปลายเปิดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามเราว่าใช่หรือไม่เอาไม่เอาไปไม่ไปชอบไม่ชอบดีไม่ดีนะคะอันนี้เป็นประโยคตอบรับหรือปฏิเสธนะคะประโยคคำถามแบบปิด ถ้าเป็นประโยคคำถามแบบเปิดคือต้องการเนื้อความใหม่ก็จะถามไปเลยให้เราตอบได้เป็นเรื่องราวเป็นคำกลุ่มคำวลีหรือประโยคไปได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้รู้เรื่องของคำที่จะเป็นคำถามไปแล้วนะคะที่ใช้เป็นการแต่งประโยคคำถามไปแล้วรู้รูปแบบของประโยคคำถามแล้วว่าจะมีลักษณะของประโยคคำถามแบบเปิดกับประโยคคำถามแบบปิดคราวนี้เราจะมาลองดูวิธีการตั้งคำถามกันนะคะ การตั้งคำถามนะคะขั้นแรกเลยอันดับหนึ่งเราต้องกำหนดสิ่งที่เราต้องการรู้หรือว่าสงสัยก่อนนะคะจากเรื่องที่เราอ่านหรือว่าจากเรื่องที่เราดูหรือว่าจากเรื่องที่เราได้ยินมาว่าเราอยากจะทราบเรื่องอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นนะคะเราก็ลองพูดหรือเขียนประโยคคำถามโดยใช้คำว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรที่เป็นคำที่คุณครูบอกว่าเป็นคำของประโยคคำถามนะคะที่บ่งบอกว่ามันเป็นประโยคคำถามเนี่ยลองเอามาแต่งประโยคดูค่ะจากนั้นลำดับที่3ค่ะเราก็ต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะเพื่อให้คำถามเนี่ยมีความชัดเจนยิ่งขึ้นและสุดท้ายค่ะข้อที่4นะคะไม่ตั้งคำถามหลายประเด็นเกินไปในแต่ละครั้งค่ะ เราลองมาดูวิธีการตั้งคำถามกันนะคะ จากอันแรกนะคะ จากภาพนี้นะคะ เกิดคุณครูให้นักเรียนตั้งคำถามนะคะ นักเรียนก็ต้องกำหนดสิ่งที่ต้องการรู้หรือว่าสงสัยจากเรื่องที่อ่านสิ่งที่ดูหรือว่าสิ่งที่ได้ยินมาได้เลย อย่างภาพนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักเรียนได้ดูใช่ไหมคะ นักเรียนดูแล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนต้องการจะรู้อะไรจากภาพนี้นะคะ เรามาตั้งคำถามกันดู นักเรียนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ใครกวาดบ้านอยู่นะ หรืออยากจะทราบว่าเด็กผู้ชายคนนี้ทำอะไรอยู่นะ หรืออาจจะอยากรู้ว่า เอ๊ะ เขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็ดูซิว่าสิ่งที่เราอยากรู้จากเรื่องนี้เนี่ยคืออะไร อันที่2ค่ะ ก็ลองเขียนคำถามนะคะ ประโยคคำถามโดยใช้คำที่บ่งบอกว่าเป็นการถามนะคะ เช่น ใครกำลังกวาดบ้าน เด็กชายกำลังทำอะไร เด็กชายใส่เสื้อสีอะไร เด็กชายน่าจะรู้สึกอย่างไร เด็กชายกวาดพื้นที่ไหน เด็กชอบกวาดลานบ้านหรือไม่ หรือเมื่อกวาดเสร็จแล้วบริเวณบ้านจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็คือถามให้คิดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราได้รูปแบบของประโยคคำถามแล้วค่ะ เราก็อย่าลืมนะคะ ให้เราใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายด้วยนะคะ อันที่3ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายเพื่อให้คำถามมีความชัดเจนนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าบังเอิญว่าคุณครูเลือกแล้วนะคะ ว่าจะเอาถามว่าเด็กชายเนี่ยถ้าไม่กวาดบ้านจะเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าคุณครูไปใช้ประโยคแบบว่าไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่ เหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูโดนถามว่าเธอมาจากไหนอ่ะ คุณมาจากไหนอ่ะ แล้วเราก็ตอบว่ามาจากบ้านค่ะ มาจากห้องน้ำค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่คำตอบที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการตั้งคำถามของเราก็จะ ต้องคอยระวังอย่างดีเลยว่าเราต้องการคำตอบในรูปแบบไหน ถ้าบังเอิญคุณครูถามไปว่า ถ้าเด็กชายไม่กวาดบ้านจะเป็นยังไง นะเด็กนักเรียนอาจจะตอบคุณครูว่าเขาก็ไม่เหนื่อยสิครับครู เขาก็ ไปนอนดูทีวีแล้วล่ะครับครู หรือว่าอาจจะบอกว่าเขาก็ไปวิ่งเล่นสิครับครูแล้ว แต่ถ้าเด็กชายไม่กวาดบ้านจะเป็นอย่างไร อันนี้ถือว่าไม่มีความชัดเจนนะคะ นักเรียนต้องใช้ประโยคให้ชัดเจนว่าเราต้องการทราบอะไร ถ้าเด็กชายไม่กวาดบ้าน บ้านเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะถ้าเด็กชายไม่กวาดบ้าน บ้านจะเป็นอย่างไรล่ะ อ๋อ เราก็ตอบได้เลยว่าบ้านจะต้องรกเลอะเทอะสกปรกแน่ๆเลยครับ หรือบ้านอาจจะเต็มไปด้วยใบไม้ครับ บ้านไม่สะอาดครับ แบบนี้เด็กๆก็ตอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ใช้การตั้งคำถามที่ทำให้เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนยิ่งขึ้น อันที่4ที่เราต้องระวังค่ะ ไม่ตั้งคำถามหลายประเด็นเกินไปในแต่ละครั้ง ถามทีละครั้งพอจะได้ตอบให้ตรงประเด็นนะคะ เช่น นักเรียนคิดว่า เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร รู้สึกอย่างไร และเมื่อเขาทำเสร็จเขาจะเป็นอย่างไร และถ้าเขาไม่ยอมทำจะเกิดโทษอย่างไร เพราะอะไร โอ้โห คนฟังนะคะยังเรียบเรียงไม่ทันเลยว่าเราอยากรู้อะไรบ้างถามทั้งว่าเด็กคนนี้ทำอะไรอยู่ถามทั้งว่าเด็กคนนี้รู้สึกอย่างไรถ้าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงโอ้โหนึกตามยังตอบคำถามไม่ทันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตั้งคำถามหลายประเด็นเกินไปค่ะเราก็จะพูดไปเลยเป็นประเด็นเช่นเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะรอฟังคำตอบก่อนอ๋อเขากำลังกวาดลานบ้าน รู้สึก คุณน้าว่าเขารู้สึกยังไงคะเขาก็คงรู้สึกมีความสุขนะที่ได้ช่วยเหลือคุณแม่ของเขาเมื่อเขาทำเสร็จแล้วเขาจะเป็นยังไงคะครูเมื่อเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาอาจจะรู้สึก ตัวเขาอยากจะรู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือแม่และบ้านก็สะอาดขึ้นนะคะและถ้าเขาไม่ยอมทำจะเกิดโทษยังไงคะคุณครูก็อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านก็จะรกสกปรกอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าไม่มีคนดูแลทำความสะอาดก็ค่อยๆถามค่อยๆตอบไปอย่ารวมหลายประเด็นไว้ในข้อเดียวนะคะ วิธีการตอบคำถามก็เช่นกันค่ะเราต้องทำความเข้าใจคำถามก่อนว่าเขาถามเรื่องอะไรแล้วก็ตอบให้ตรงคำถามไม่วกวนหรือว่ายาวเกินไปเช่นเดียวกันค่ะต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายด้วย 1. ทำความเข้าใจ 2. ตอบให้ตรงคำถาม 3. ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะสมมุติเขาถามเราแต่เราไม่เข้าใจเราก็ต้องถามไปว่าอะไรนะคะ ช่วยถามใหม่อีกทีได้ไหมคะเช่นเมื่อสักครู่นี้คุณครูมีคนถามคุณครูนะคะว่า เธอมาจากไหนอ่ะ เขาบอก ขอโทษนะคะคือต้องการทราบที่มาจริงๆหรือว่าเป็นจังหวัดที่จะมาคะแบบนี้ก็ได้แล้วก็ช่วยให้เขาตั้งคำถามให้ถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะ ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาไม่วกวนเธอมาจากไหนอ่ะจริงๆแล้วก็มาจากหลายที่นะคะตอนแรกตอนเช้าอะค่ะหนูก็ออกมาจากบ้านแล้วหนูก็ไปแวะซื้อของที่เซพูดยาวเกินไปก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นตั้งประเด็นนะคะทำความเข้าใจคำถามตอบให้ตรงแล้วก็ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย วิธีการตอบคำถามนะคะทำความเข้าใจว่าเขาถามเรื่องอะไรโดยดูจาก keyword ที่เขาถามโดยดูจากคำที่เขาใช้ถามเรานั่นแหละถ้าเขาถามใครก็ตอบเป็นคนทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรตอบเป็นสถานที่ตอบเป็นเวลาค่ะเท่าไรเท่าใดหรือไม่อย่างไรนะตอบให้ตรงคำถาม ทำความเข้าใจนะคะคำถามต่างๆก่อน จากนั้นก็คือตอบให้ตรงคำถามไม่ตอบวกวนหรือยาวเกินไปเช่นในตัวอย่างในภาพนี้เด็กชายน่าจะรู้สึกอย่างไร ถามเรานะคะเด็กนักเรียนอาจจะตอบว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับคุณครูเขาอาจจะชอบหรือว่าอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับแต่เป็นผมผมจะไม่ชอบนะเพราะว่าผมขี้เกียจมันเหนื่อยแล้วก็หลอด คือครูไม่ได้ถามเนาะเอาถามแบบให้ตรงประเด็นไม่ยาวเกินไปไม่วกวนควรจะตอบว่า เด็กชายชอบกวาดบริเวณบ้านเขามีความสุขที่ได้ช่วยแม่ทำงานบ้านแค่นี้ก็พอค่ะ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะ เช่นเมื่อมีคนถามเราว่าเมื่อกวาดเสร็จแล้วเนี่ยบริเวณบ้านจะเป็นยังไงนะเด็กคนนี้กวาดบ้านอยู่ เมื่อกวาดเสร็จแล้วบริเวณบ้านจะเป็นยังไง บริเวณบ้านจะสะอาดไม่มีขยะมูลฝอยแล้วก็เศษใบไม้ค่ะ ตอบแค่นี้นะคะ เข้าใจง่าย แต่ถ้านักเรียนเผลอไปตอบว่าบริเวณบ้านก็จะเต็มไปด้วยความสะอาด ขยะต่างๆและใบไม้ก็จะไม่เหลือให้เห็นเป็นความรำคาญตาอีกต่อไป อันนี้ก็คือ ตอบยาวเข้าใจยากนะคะ ตอบง่ายๆเลย บ้านก็จะสะอาดแล้วก็ไม่มีขยะมูลฝอยและเศษใบไม้ค่ะ เมื่อเราฝึกตั้งคำถามนะคะ แล้วก็ฝึกตอบคำถามอย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ย เราก็จะได้ประโยชน์มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูประโยชน์ของการตั้งคำถามและตอบคำถามกันนะคะ 1 ประโยชน์ของการตั้งคำถามในข้อที่ 1 ก็คือเป็นการทบทวนความรู้จากเรื่องที่อ่านจากสิ่งที่ดูหรือว่าที่ได้ยินมาค่ะ บางคนอาจจะใช้เทคนิคของการตั้งคำถามกับตัวเองเวลาทบทวนบทเรียนก็ได้นะคะทำให้เราเนี่ยลองดูซิว่าถ้าเราถามแล้วเราตอบได้ก็แสดงว่าเราเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนรู้มาแล้วก็จะต้องทำข้อสอบหรือแบบฝึกหัดได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่2นะคะช่วยให้เข้าใจในเรื่องนั้นๆมากขึ้น สมมุติว่าในเรื่องที่เราอ่านไปเราอาจจะเข้าใจแต่เข้าใจไม่หมดนะคะ เราลองสอบถามดูก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องนั้นมากแล้วก็เข้าใจดียิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะข้อที่3ค่ะฝึกในการใช้ความคิดในการตั้งคำถามแล้วก็แยกแยะประเด็นนะคะ ทุกครั้งที่เราอ่านนะคะ เราก็ต้องคิดว่าเราอยากรู้อะไร อยากจะถามเรื่องอะไรก็จะเป็นการฝึกฝนตัวเองในการตั้งคำถามด้วย แล้วก็ได้ข้อที่4ค่ะ ฝึกตอบคำถามอย่างมีเหตุผลและตรงประเด็นค่ะทำให้เราได้ฝึกตนเองในการคิดวิเคราะห์ในการตอบคำถามนะคะ ไม่ใช้ภาษาที่มากเกินไป ยืดยาวเกินไป วกวนเกินไป เราก็สามารถตอบได้ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้เราเป็นคนชัดเจนนะคะ ถัดมาอันที่5ค่ะ สรุปใจความของเรื่องได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ บางทีในการ รับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ทั้งจากที่เราได้อ่านได้ดูหรือว่าได้ยินมามีจำนวนมากนะคะ เราก็สามารถสรุปเป็นใจความสั้นๆได้ว่า เรื่องนั้นนะคะ หรือเรื่องที่เราอ่านมาได้ยินมาหรือว่าได้ดูมาเนี่ยมีใจความสำคัญคืออะไรค่ะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ รู้จักเรื่องการตั้งคำถามแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักเรื่องการตอบคำถามแล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนลองฝึกดูนะคะ อาจจะเป็นกับเรื่องหนังสือที่เราอ่านนะคะ เรื่องในชีวิตประจำวันที่บ้านเราก็ได้นะคะ ลองตั้งคำถามคุณพ่อคุณแม่ดู หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ถามเรา เราก็จะได้ฝึกตอบได้นะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการตั้งคำถามกับการตอบคำถามกันต่อค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อน พบกันใหม่คาบหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education